ก็วันนี้แบบมีความยินดีดีใจมากๆเลยนะคะที่ kenyaku ได้ให้โอกาสสถาบัน Bangkok FA นะคะได้เข้ามา visit โรงงานนะคะแล้วก็ได้ความรู้ในเรื่องของการทำอาหารเสริมแบบต้องใช้คำว่าจัดเต็มเลยนะคะก็คือที่นี่พอได้ฟังปุ๊บเนี่ยคือเป็นตัวจริงเลยแล้วก็เรารู้สึกว่าถ้าเราจะเปิดแบรนด์สักแบรนด์หนึ่งเนี่ยที่นี่ก็คือเป็นที่ที่เราสามารถมาขอคำปรึกษาแล้วก็เชื่อถือในเรื่องของคุณภาพสินค้าได้เลยค่ะ ก็คือจุดกำเนิดของ kenyaku เนี่ยคือเริ่มต้นจากยาก็คือว่ายาเนี่ยคือเริ่มต้นจากความยากสุดมาแล้วดังนั้นอาหารเสริมตามมาเนี่ยเราไม่ต้องกังวลในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ประสิทธิภาพเลยนะคะแล้วก็ได้มีการไปเดินลายผลิตนะคะซึ่งพบว่าเขามีระบบระเบียบสะอาดแล้วก็ เขาเรียกว่า คนที่ให้คำปรึกษาเราอะค่ะเป็นตัวจริงแล้วก็มืออาชีพมากๆค่ะก็อยากจะขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเพราะว่าไอได้ความรู้ใหม่ๆในเรื่องของทั้งเทรนด์ตลาดแล้วก็องค์ประกอบสารใหม่ๆนะคะในอาหารเสริมมากเลยวันนี้นะคะแล้วก็ได้รู้ว่า ความมั่นใจในการทำสินค้าเนี่ยก็คือเหมือนกับ เราเอาเวลาไปทำ marketing ได้เลยค่ะเราสามารถฝากคุณภาพสินค้าไว้ในมือของ kenyaku ได้เลยค่ะก็